ค่ะเพื่อน เอฟ ซี วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราพา เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี มาอยู่ที่ตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินนะคะ วันนี้วันพุธนะคะ ก็ เราก็มีนัดทุก ทุกวันพุธนะคะ ที่ตลาดนัดวีรวัฒน์โยธิน วันพุธวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ วันนี้เรามาเก็บบรรยากาศตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินกันนะคะ เราเดินเข้ามาอยู่โซนทิศเหนือนะคะ ก็ ตอนรอบนั้นเราไปฝั่งโน้นนะคะ ทางทิศใต้ อันนี้เราจะเดินขึ้นฝั่งทิศเหนือนะคะ ไปเลยค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี เราไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะ ตลาดก็ วันนี้ก็จะเหมือนกับ คนเดินก็จะบางๆหน่อย เพราะว่าฝนตกนะคะเพื่อนบรรยากาศก็ยังครึ้มๆอยู่นะคะ อาหารหลายอย่างก็วางเรียงรายนะคะ จัดเป็นระเบียบสะอาด เรียบร้อยเป็นระเบียบเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ฝั่งมีผักมีปลาทูมีอะไรหลายอย่าง เราก็เลือกได้ตามชอบใจเลยนะคะ ตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินมีของถูกๆมีผักสวยๆนะคะ ให้ทานกันนะคะ เลือกได้เลยนะคะ จะเลือกนำไปทำเองหรือว่า เลือกที่จะ ซื้อแบบ ทำสุกแล้วก็มีนะคะ ก็จะมีนะคะ อันนี้ กล่องละหนึ่ง กำลังพิจารณาว่านี่อะไรเนาะนี่เนาะมอน เนื้อบราว เชฟแม่บอก เดี๋ยวจะไม่เดินเร็วนะคะ ถ้าเราเดินเร็วแล้วมันก็จะสั่นนะคะ แอดมินเคยถ่ายงานแบบถ่ายงาน สิบนาทีไม่ได้งานก็มีนะคะคือ นี่ก็จะมีข้าวโพดนะคะข้าวโพดคั่วนะคะ นี่ ข้าวโพดคลุกเนยค่ะ ขนมนะคะ เยอะนะคะ คนก็ยังเดินเยอะอยู่นะคะที่ ขนม ข้าวมันไก่ เนี่ยเพื่อน บุญหลงนะคะ ไก่ร้างรังนะคะ จำสมอ อาหารนะคะเพื่อนเอ๊ ยังไม่รู้เลยว่าติดป้ายอะไรนะคะ อันนี้ก็ ห่อหมกทะเลนะคะ
Holiday holiday ซอนลาเอากันไหมจ๊ะ พอเวลาสักสามนาที ขายตัวแต่
ขนมเบื้อง ถุงละยี่สิบห้า
ปลาไก่ทอดจ้า
แล้วก็
ปลาไม้
ลูกชิ้นหมูกระสังนะคะ
สิบบาทเลยจ้า ไม่จ้าชิ้นละสิบค่ะ
ปลาไก่ทอดครับ ครับขายครับ
สลัดเพื่อคุณภาพนะ ตอนนี้คนมาเยอะแล้วนะคะนี่เลย เดี๋ยวเราต้องเลือกอาหารทานเพื่อสุขภาพก่อน เราเดินไปเรื่อยๆนะคะจี เก็บบรรยากาศกันไปเรื่อยๆเลย นี่ก็ไส้กรอกนายภาพนะคะ ของหวานน่าทานมากเลยนะคะ วันนี้เรามาเย็นมากนะคะเพราะว่า ดูเหมือนจะมีอาการเวียนหัวนะคะทีก็เลยมาช้าหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราเดินชมบรรยากาศนะคะคนกำลังแน่นเลย นะคะดูให้ชมกัน นะคะ นี่ปลาตัวโตๆเลยนะคะเขาย่างแบบตัวโตๆเลยนะคะสี่ตัวละหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบหนึ่งร้อย
เริ่มห้าสิบ
เริ่มห้าสิบบาทโอ้ ไม่ต้องไป
ผักน้ำจิ้มพร้อม
ผักน้ำจิ้มพร้อมเลยแม่บอกว่านะคะก็ตลาดนัดแม่ว่าวางตลาดนัดทุกวันเลยนะคะ ขายถูกมากเลยนะคะตัวละร้อยเบ้อเลยนะคะพี่ แม่ปันจอเลี้ยงปลาเอง คือขายถูกแต่
ซื้อเขาอ่ะแต่ขายถูกบวกไม่เยอะ จะอร่อยขายถูกจ้า
ตัวโตๆเลยนะคะคือพร้อมน้ำจิ้มพร้อมผัก
ตัวพุธเสาร์อยู่ตรงนี้แหละ
พุธ พุธเสาร์นะคะวันอาทิตย์ไม่ได้ขายเลยค่ะแม่
วันอาทิตย์ไปจอมพระจ้ะ
โอ้วันอาทิตย์อยู่จอมพระนะบ้านบ้านเหนียงเด้อบ้านจอมพระนะ เนี่ยนะคะเพื่อนแม่มานะคะอยู่ติดกำแพงนะคะร้านแม่ก็จะอยู่ติดกำแพงปลาตัวโตๆเลยนะคะพี่ เริ่มแต่ห้าสิบ บาทหกสิบบาทเฮ้ยบะแมนหนูเคยซื้อกินอยู่บ่อจอมพระหนูไป แต่โดนเลย <laughs> อันนี้ก็ย่างให้เห็นเลยนะคะย่างแบบตัวโตๆให้เห็นเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะ ดีกว่าซื้อไปนะคะไปนั่งย่างเองนะคะแม่ย่างให้ร้อนๆเลยนะคะ อ้าว แล้วก็จะมีนี่ ไก่ ย่างเขาสวนกวางนะคะตัวโตๆเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะย่างแบบร้อนๆกัน ให้เห็นเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะให้ดูนะคะ ตัวละร้อยเองนะคะเพื่อน ขายถูกมากเลยน่ะขายตัวละร้อยเอง เออ หอมนะคะหอมฟุ้งเลยนะคะน่าทานมากเลยนะคะแวะมานะคะตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินก็ของกินเยอะแยะเลยนะคะ นี่นะคะ ไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะจังหวัดขอนแก่น มีเบอร์ด้วยนะคะสงสัยมีแฟรนไชส์ด้วยมั้งนี่ ศูนย์หกสามหนึ่งหกสี่ศูนย์แปดสองเก้านะคะ อันนี้ผลไม้นะคะ อันนี้ลูกพลับ ลูกละสิบบาทหกลูกห้าสิบบาท มีผลไม้นะคะน่าทานกันทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้อยนากิโลละห้าสิบบาทน้อยนาพัน เนื้อนะคะ กิโลละหนึ่งร้อยพุทราจีน นี่ องุ่น
มียี่สิบบาทไหมครับ
เราเดินไปนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักนะคะ นี่ก็จะเป็นหูหมูย่าง ค่ะเราก็เดินมาฝั่งนี้แล้วนะคะ วันนี้ก็ฝนตกก็คงจะ เงียบนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าไม่ได้คึกคักเหมือนพุธที่แล้วนะคะ บรรยากาศแต่ละอาทิตย์ มัน เพราะว่าฝนตกมา ทำให้เสียบรรยากาศหมดนะคะฝนนี่ก็เจาะจงตกนะวันพุธนะ เออ นี่นะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี เราเก็บบรรยากาศให้กับทุกท่านได้ชมกันนะคะ หมูกิโลละโลละเก้าสิบ
เก้าสิบบาทจะเก้าสิบบาทนะคะ
ถูกจัง
ซอยค่ะซอยทอดซอยแดดเดียวค่ะทอดมาขายได้เลย สองโลร้อยห้าสิบโลเดียวแปดสิบบาท
เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนได้ชมกันนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะพามาเดินตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินนะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน ทุกคนนะคะก็คงจะชอบและก็ถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดกันใดนะคะ เราต้องขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเราด้วยดีเสมอมาต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเรานะคะอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุข ความเจริญปรารถนาสิ่งใดสมความมาปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วเราจะพาไป ชมบรรยากาศใหม่ต่อไปนะคะคลิปนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
เรื่องอะไรคะสมัครได้เลย